สวัสดีครับ หลังจากเมื่อวานครับไปรับเจ้าฟ้าใสจากไซต์งานคาราบาวมาครับ ถึงบ้านแล้ว วันนี้ออกงานหน่อยครับ เข้าบ้านปุ๊บได้งานปั๊บเลยครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปลุยงาน งานเดี่ยวครับ งานเดี่ยว อ่างานขุดอ่าขุดชักล่องเพื่อเอาน้ำ มารด สวนทุเรียนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ หน้างานอยู่ที่ไหน ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้เหลาน้อย กลับรถก่อนนะครับ เอาว่าไง เฮ้ย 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 เกียร์อะไรวะ เฮ้ย เกียร์อะไรนะ เอาบีบเตะยัง โอ้ยเนาะ เอาบีบเตะใส่หมา <laughs> ไอ้ นึกว่าบีบเตะทำไม ไอ้นั้นไม่ยอมหลบรถไอ้ ไปแล้วครับ ชมฝีมือเหลากันหน่อยครับ นู่นเลยครับ วนวนนู่นแหละ เดี๋ยวมาดูนะ มาดูว่าเราเขาจะวนทีเดียวพ้นไหม พ้นอยู่แล้ว เพราะว่าผมทิ้งพื้นที่ไว้ให้กว้างอยู่ครับตรงนี้ ไปแล้ว โอ้ โอ้ พ้นครับพ้น โอ้ เป็นไดเป็นได เดี๋ยวพามาชมตรงนี้ ตรงนี้ถึงจะท้าทาย พามาชมตรงนี้ครับ ตรงนี้มาดูว่า เหลาน้อยจะ มีทักษะ พาตรงนี้ไปได้ไหม มาแล้วครับ ไอเด้งเองนี่ไม่หลบอีกแล้ว แล้วเราก็บีบเตะไล่หรอก จะไม่บอกนะ ผมจะไม่บอก จะจะดูเขาว่า จะดูเขาว่าเขาจะขับผ่านไหม เฮ้ย โดน โดน โดนกิ่งไหม โดนไหมโดนไหม โอ้ผ่านอยู่ผ่านอยู่แจ๋ว เลยไปเลยไปเลย เฮ้ยเกะกะจริงๆเลย ไอ้ต้นเนี่ยไอ้ต้นใหญ่เนี่ย เนี่ยต้นเนี่ย ทับกระจก ทับกระจก จกกระจกโอ้ ทับกระจก ถอยถอย ถอย ไอ้ พอ ทับกระจกเลย ครับ เออเอาหักมา นี่อุตส่าห์ว่าจะไม่บอกแล้วหักมาเลยหักมาเลย อุตส่าห์จะไม่บอกแล้วนะ เลยเลยเลย เลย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  อยู่ไม่นานหรอกต้นนั้นน่ะเกะกะจริงๆเลย โอเค นี่มีพับกระจกครับเป็นยังไง เลย อ๋อ ลงมาลงมา เป็นยังไง เป็นยังไง ขับขับไปถึงหน้างานเลยไหม ฮะ ไปถึงหน้างานเลยไหม
หมายถึงว่า
เออเออไปถึงบอเดี๋ยวขับเองงั้น เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยสังเกตดูฝั่งนี้ อ่าใบมันเหลือครบมันก็เลย โอ้ยเดินแบบ โอ้ งานเดินจริงนะเนี่ยดูว่าเดินอ่ะ นี่ขนาดของแท้ญี่ปุ่นนะเนี่ยดู โอ้โห สุดจัดเลยอ่ะ งานเดิน สามพันครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูว่าสามพันมัน จะได้ถึง ครึ่งถังไหม เฮ้ย เฮ้ยอันนี้มันพับได้ไหมเนี่ย เฮ้ยพับได้เนี่ย เออพับได้แจ๋ว ไม่งั้นเดี๋ยวย้ายเดี๋ยวโดนพวกกิ่งไม้ แตก เฮ้ย กุญแจรถหายไปไหนอะ อ๋อ อยู่กับเรา เรา ขอกุญแจหน่อย ไหน โอ้ไฟนี่มันมองแน่นี่โอ้โดนขี้ตมนี่ โอ้ ทิ้งไปหมดแล้ว มาดูว่าสามพันได้เยอะแค่ไหน เอ้าเสร็จแล้วบ่ อู้ อุ้ยเต็มถังเลยอ่ะ แล้ว เต็มถังเลยครับ เต็มเลยเหรอ แล้วเหรอ เต็มไหม ครับ เต็มไหม ดูดิ เกือบเต็มป่ะ หีเสียบอันนั้นลงไปก็รู้แล้ว อันนี้มันจะดันโลกลอยมันจะดันขึ้นอยู่ นั่นยังไงอะ ถูกไหมน่ะ
สุดละ
โอ้ยทำไมดินเยอะแท้เนี่ย ดินจากไหนนี่ ฮะ ครับไม่ได้เอาผ้าคลุมเนาะ ล็อก ล็อกไหม เอา
อ๋อเดี๋ยวนะเมื่อกี้ตอนปิดมันดังกลึกเลยนะ
ฮะ เดี๋ยว เออ
นี่ล็อก
ต้องหาผ้ามาคลุม ไม่งั้นฝุ่นเยอะ อุ้ยมีเอ็มร้อยด้วย เอาไปไว้หน้ารถ เอาเอาไม้กวาดมาจากไหนนี่ ใส่ไปลึกหน่อยเออ
เกือบตรงไหน
ไป เดินทาง เจอกันใหม่ครับอยู่หน้างานครับเดี๋ยวพาไปชมสวัสดีครับผม เอาลืมปิดประตู เรา เรา ปิดประตูแมคโครหน่อย ที่เปิดลืมว่ะ ลืมปิดประตูเสยเลย เอ้ย โอเคไปเดินทางครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม